โซเชียลเห็นใจปิ่น เก็จมณีโพสต์แคปชั่นสั้นๆว่ารอหลังลือเลิกเจเจตริน ลือกันได้มาสักระยะแล้วสำหรับข่าวของปิ่น เก็จมณีเจเจตรินที่โดนโยงเป็นคู่รักดาราดังเซ็นใบหย่า แต่ณปัจจุบันทั้งคู่ก็ยังไม่ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงข่าวลือดังกล่าว ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างพากันคิดไปต่างๆนานา กระทั่งชาวเน็ตจับสังเกตนามสกุล ปิ่น เก็จมณีที่ได้ส่งพวงหรีดไปให้กับคุณแม่โบ ชยาดาในงานขาวดำ ซึ่งได้ส่งไปในนามเกตมณีพิชัยรณรงค์สงครามซึ่งเป็นนามสกุลเดิมปิ่น เก็จมณีในขณะที่ทางด้านเจ เจตรินก็ได้ส่งพวงหรีดแยกไปอีกรวมถึงในตอนนี้ทางด้านปิ่น เก็จมณีเจเจตรินได้ unfollow อินสตาแกรมกันแล้วเป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านโซเชียลเห็นใจปิ่น เก็จมณีโพสต์แคปชั่นรอหลังลือเลิกเจเจตรินมานานแล้ว โดยได้ออกมาโพสต์รูปภาพของสุนัขตัวโปรดพร้อมกับได้ระบุแคปชั่นไว้เพียงสั้นๆว่ารอออ ซึ่งต้องบอกเลยว่าข่าวลือเรื่องเจเจตรินปิ่น เก็จมณีนั้นมีมานานร่วมเดือนแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่คงเก็บตัวเงียบไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับสื่อแต่อย่างใด เอาเป็นว่ารอให้ทั้งคู่พร้อมแล้วออกมาตอบกันด้วยตัวเองนะคะ